ช่วยด้วยครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้จุ่นด้วยนะครับ เฮ้ยโจรตื่นได้แล้ว เวลานี้ไม่ใช่มัวแต่มานอนฝันหวานอยู่นะเฟ้ย เกิดเรื่องแย่ๆกับเพื่อนของเราแล้ว ใครใครปลุกใครปลุกเฮ้ยหนวกหูจังเลย ไม่มีความเป็นสมบัติของผู้ดีเลย มาปลุกอยู่นั่นแหละใครใครพูด อ้าวเด็กผู้ชายหน้าเจอคนนั้นคือใครน่ะ ขอเข้าไปดูหน้าใกล้ๆหน่อยเด้โอ้โหหล่อกว่าเราอีกฮะฮัลโหลหวัดดีแกเป็นใครเหรอ ฉันก็เป็นเพื่อนของเองยังไงล่ะ และนายเห็นโจดี้ไหม ไม่เห็นน่ะ และโจดี้คือใครฟะ โจดี้คือน้องของฉัน เขาได้หายตัวไปในป่า ฉันหาเขาไม่เจอ อ้าว แล้วทำไมไม่แจ้งตำรวจล่ะ แล้วมาบอกฉันทำไมอ่ะ ฉันได้แจ้งตำรวจไปแล้ว ฉันคิดว่ากำลังจะมาแล้วล่ะ โอ้ยแล้วฉันจะต้องทำตามบทพูดด้วยเหรอเนี่ย มันไม่มีทางเลือกแล้วใช่ปะ ขอบใจมากนะ เฮ้ย ฉันยังไม่ได้บอกเลยว่าจะช่วย แล้วให้ฉันหาที่ไหนล่ะ เข้าไปในรูเนี่ย โอ้โห รูเล็กขนาดนี้ ท่อระบายน้ำเนี่ยนะ ใช่แล้ว เข้าไปดิ แล้วตัวฉันก็อ้วนอ้วนด้วย แล้วจะพงติดรูไหมเนี่ย โอ้ย เอาละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเนี่ยออกตามหาโจดี้ น้องชายเพื่อนของผมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เราตกมาอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ และนี่อะไรอ่ะ นี่มันที่วาร์ปนี่นะ โปรด หาโจดี้ให้เจอ ให้เราเข้าไปรูวาร์ปเนี่ยเหรอ โอเค งั้นเราก็ลองเสียงสักตั้งหนึ่งกันครับ วาร์ปโอ้โห แล้วเราโผล่มาที่ไหนเนี่ย และที่นี่ โอ้ มีเตียงนอนด้วย โอ้ เหมือนจะมีคนอยู่ที่นี่เลยนะเนี่ย save ก่อนจะดีกว่าเหรอ โอเค save ละ แล้ว เราต้องไปทางไหน ไปทางนี้เหรอ ว้าย เฮ้ย มันตัวอะไรนั่นน่ะ โอ้ย นั่นคือผีตัวตลกนี่นะโผล่มาแบบนี้จุดตกใจหมดเลย โอ้แม่สาวน้อยมาให้ฉันกินซะดีๆ นี่แน่ นี่แน่ ใคร ใครเป็นแม่สาวน้อย จุนเป็นผู้ชายไฟ พูดไม่เข้าหูซะเลย นี่เลยกินลูกมูไปเล ยนี่แน่หิวนักใช่ไหมเจ้าพวกผีตัวตลกนี่แน่นี่แน่อ่าในที่สุดเราก็จัดการไปอีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งแล้วครับ โอ้พี่ของฉันได้ตายไปแล้วฉันจะแก้แค้นให้พี่จะแก้แค้นให้พี่เหรอไม่แน่เดี๋ยวเจอลูกโม่อีกเปี้ยวเปี้ยวเป็นไงเป็นไง เอาล่ะค่ะท่านผู้ชมรู้สึกว่าเจ้าผีตัวตลกนี่จะพยายามกินจุ่นครับนั่นเจ้าผีตัวตลกได้กินลูกโม่จนท้องแตกตายแล้วครับ เอาล่ะแล้วเราเนี่ยนะครับก็ไปหา โจดี้กันฮัลโหลโจดี้ Where are you เอาล่ะโอ้ในหีบนี่มีคันโยกด้วย และเอาคันโยกไปทำอะไรอ่ะ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับวิตรงนี้มีท่อให้เราไปต่อเดี๋ยวเราลองสำรวจที่อื่นดูก่อนนะครับโอ้ my god ตรงนั้นเหมือนเราจะเจอหัวคน อายาหัวขาดยังตายแบบสดๆร้อนๆอยู่เลยและนี่มันคือหัวโจดี้หรือเปล่าเนี่ยเอาล่ะโอ้ยน่ากลัวชะมัดเลยในหีบมีอะไรปะไม่มีวะตรงนี้มีประตูด้วย ฮัลโหล โจดี้ where are you โอ้ยตรงนี้มันมีกรงอะโอ้ตรงนี้ให้เราใช้คันโยกอู้เปิดได้ด้วยอุ้ยอุ้ยอะไรอะ ใช่คนหรือเปล่าเฮ้ยแกเป็นผีหรือคน ฮัลโหล ฉันชื่อโจดี้หนีหนีหนีไปนาย ไม่ ไม่โจดี้ทำไมฉันจะต้องหนีล่ะ มันมีอีกตัวนั่นมันร่างปลอมอะไรคือร่างปลอม ไม่นะโจดี้เราจะไปด้วยกันฉันกำลังจะตายฉันขอให้นายยิงฉันหน่อยได้ไหมไม่นะโจดี้ทำไมฉันจะต้องยิงนายด้วยถ้าฉันยิงนายฉันก็เป็นฆาตกรเด้เร็วๆเข้าฉันไม่ไหวแล้วไม่นะ อ้าวทำไมแกตายยากจังโอ้ต้องกินลูกกระสุนตั้งสองเม็ดเลยเหรอเนี่ย ฉันยิงน้องของเพื่อนตายคาที่เลยฉันฉันจะถูกจับ ก็หากเป็นฆาตกรไหมเนี่ยและถ้าเป็นท่านผู้ชมล่ะครับจะทำยังไงโอ้ตรงนั้น เหมือนจะมีดาวด้วยเอาล่ะเดี๋ยวเราเปิดกันครับอ๋อต้องเป็นทางออกแน่ๆเลยโอ้โอ้ไม่โอ้เราตกหลุมพรางโอ้ ไอ้เจ้านั่นมันสร้างหลุมพรางเอาไว้ไอ้เจ้าผีตัวตลกโอ้ตรงนี้วาร์ปไปไหนโอ้ไม่ ไงจ๊ะเจ้าหนูฮะ ฝนตกขนาดนี้ทะเลาะกับพี่ชายมาเหรอไม่ใช่ฉันคนนั้นตายไปแล้วฉันเพิ่งยิงไป โอ้ยมันมีบทพูดให้เราพูดด้วยอะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดเป็น ตัวของเราเองได้เลยเหรองั้นมากับฉันสิในท่อระบายน้ำเออทำไมฉั จะต้องลงท่อด้วยฉันมุดท่อไม่ได้หรอกเพราะฉันอ้วนแต่มันก็มีท่อสักท่อหนึ่งที่เธอเนี่ยสามารถไปกับฉันได้แกถามฉันหรือเปล่าว่าฉันเนี่ยอยากไปไหมว้ายเจอผีตัวตลกชวนมุดท่อเอ้ยนี่แน่นี่แน่เจ้าผีตัวตลกนี่โอ้เราอยู่ที่ไหนอีกล่ะเนี่ยโอ้จนงงไปหมดแล้วและท่อนี้มันมุดไปที่ไหนบ้างโอ้ตรงนี้มีรูให้เรามุดออกไปในที่สุดผมก็ออกมาจากรูท่อได้แล้วครับ
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ